ขึ้นมา ก็ให้พึงพอใจในทุกๆประสบการณ์ มืดแล้วก็เป็นมิตรกับความมืด สว่างภายในก็ไม่ลิงโลดใจ ไม่ตื่นเต้นจนเกินไป ให้ทำใจนิ่งเฉยๆประดุจผู้เจนโลก จะเห็นปรากฏการณ์ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป เป็นเรื่องปกติธรรมดา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญก็มีคนนินทามีสุขมีทุกข์อะไรอย่างนี้เป็นต้น เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายกันไป ก็เป็นเรื่องปกติ ของชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ย เพราะนั้นประสบการณ์ภายในก็คือโลกภายใน เมื่อมีมืดมีสว่าง หน้าที่ของเราคือหยุดนิ่งเฉยๆเป็นผู้เฝ้าดู อย่างผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา เจนโลกดังกล่าวนั่นแหละ ดูไปเรื่อยๆดูปรากฏการณ์ไป นี่คือวิธีเร่งรัด ที่เร็วที่สุดไม่มีวิธีใดที่จะ ง่ายตรงรัด ประหยัดสุดประโยชน์สูงได้ถึงขนาดนี้ เพราะคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ คำนี้เลยจะเป็นกุญแจ ไขไปสู่แสงสว่างของชีวิต ไปสู่ชีวิตในระดับที่เราเกิดความพึงพอใจสูงสุด และปิติและภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา มาได้ศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไตร่ตรองในสติปัญญา และนำมาปฏิบัติ ด้วยตัวของตัวเอง และเราจะอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งว่า ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายใน เมื่อเราหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย และแสงสว่างภายในมันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่เหนือความมหัศจรรย์ใดๆในโลกนี้ มาจากการมองผ่านแสงสว่างไปอย่างง่ายๆสบายๆโดยไม่คิดอะไรเลย จะทำให้เราพบแหล่งกำเนิดแห่งแสงสว่าง ที่เป็นดวงใสๆคล้ายดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งกำเนิดของแสงแดด แสงสว่าง แต่ความสว่างภายในจะแตกต่างจากความสว่างภายนอก ที่นุ่มเนียน ละมุนตาละมุนใจ แล้วก็สว่าง จนกระทั่ง ไม่ทราบว่าจะไปเปรียบเทียบกับแสงสว่างใดๆ และความใส บริสุทธิ์ ของดวงธรรมที่ปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายฐานที่7นี้ ก็นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ของใจ ซึ่งเราจะได้รู้สึกด้วยตัวของเราเอง ว่าใจของเราเกลี้ยงเกลาขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น น่ายกย่องขึ้น นี่คือความอัศจรรย์เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียร